รวมจุดหาเงินแดงทั้งหมดในเกม Dead Rails ใครอยากรวยต้องดูคลิปนี้ ก่อนไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้โชยาด้วยนะครับ และใครที่กำลังหาร้านเติมเกม Roblox ราคาถูกก็ต้องมานี่เลย ที่ร้านลิกังช็อป จุดที่หนึ่ง basic สุดๆ คือหมู่บ้านระหว่างทางทุกๆ หมื่น เมตร ให้เราลองมองหาธนาคารในหมู่บ้าน บางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มี จุดที่สองแคมป์โจร จุดนี้จะสุ่มเหมือนกันนานๆทีจะเจอ ใครโชคดีก็ได้ไป จุดที่สามปราสาทแวมไพร์ตรงนี้เข้ายากหน่อย ต้องคอยเคลียร์พวกมนุษย์หมาป่าเยอะมาก แต่ของก็เยอะเหมือนกัน ทั้งเงินแดง มีดแวมไพร์ แล้วก็ของต่างๆ จุดที่สี่เทสลาแลบตรงนี้ถ้าเราประกอบร่างตรงกลางเสร็จ ให้เรารอจนร่างบอสมันหายไป ตรงแท่นก็จะ drop ทั้งเงินแดงแล้วก็ปืนสายฟ้ามาให้เราใช้ ปืนโคตรโกงอ่ะน้องๆ จุดที่ห้าล่าค่าหัว ตรงจุดนี้นะครับพอเราเคลียร์ซอมบี้หมดแล้วก็จะได้กุญแจไปไขห้อง ข้างในห้องก็จะมีเงินแดงให้เราเก็บเหมือนกัน แถมซอมบี้ตรงนี้นะครับเอาไปขายได้ราคาแพงมาก จุดที่หกตรง แปดหมื่น เมตร ตรงจุดจบของเกมตามบ้านต่างๆนะครับจะมีเงินแดงสุ่ม drop ไว้ด้วย อย่าลืมเข้าไปเก็บกันล่ะ ถ้าใครมีจุดอื่นอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ และทั้งหมดนี้ก็คือ